บุคคลปริศนาทั้งเก้าคน
ผมไม่แน่ใจนะว่าผมคิดอะไรผิดหรือเปล่าอีตรงหมายเลขหนึ่งไม่มีอ่ะ
เออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วมัน มันคืออะไร
ถาม stage manager ได้ แคนแคนหมายเลขหนึ่งยังไม่มาครับผม
คืออะไรฮะ
เฮ้ยโทษทีผมเองผมเอง
เดี๋ยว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  หมายเลขหนึ่งเต้น cover เกาหลี <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ คือตัวตนที่แท้จริงของคุณใช่หรือไม่
ไงครับให้คิวยังครับ ไม่มีใครให้คิวผมอะ
ให้คิว
ส่งคิวทีนะครับเทปไปครับห้าสี่สามสองครับ
Identity Thailand ทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบนาที